ลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้าต้องโทษจำคุกนานกว่า 30 ปี ความหวังสุดท้ายที่มีก็คือการขออภัยโทษ แต่แล้วความหวังนั้นกลับถูกปฏิเสธ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังคำตัดสินที่น่าสนใจมากๆ ของศาลฎีกาในคดีนี้กันครับ และเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นจากเอกสารฉบับนี้เลยครับ นี่คือคำพิพากษาของศาลฎีกาฉบับจริง ที่ไม่เพียงแต่จะกำหนดชะตาของนักโทษคนหนึ่งเท่านั้นนะ แต่มันยังกลายเป็นบรรทัดฐานสำคัญที่ขีดเส้นแบ่งของคำว่าความเมตตาในกระบวนการยุติธรรมด้วย คำถามสำคัญที่หลายคนคงอยากรู้ก็คือ คนที่ถูกตัดสินจำคุกนานถึง 33 ปีเนี่ยทำไมพอมายื่นขอพระราชทานอภัยโทษแล้วกลับถูกปฏิเสธล่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมประตูแห่งความเมตตาบานสุดท้ายถึงได้ปิดลงสำหรับเขา เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ครับ เอาละครับ เพื่อที่จะเข้าใจคดีนี้อย่างถ่องแท้ เราต้องย้อนกลับไปทำความรู้จักกับบุคคลที่อยู่ใจกลางของเรื่องราวนี้กันก่อน คนที่เป็นศูนย์กลางของเรื่องนี้ก็คือคุณวิรุณ โอศรีครับ เขาถูกตัดสินว่ามีความผิดในคดีเมทแอมเฟตามีนหรือก็คือยาบ้า ซึ่งไม่ใช่คดีเล็กๆนะครับ แต่เป็นคดีรายใหญ่เลยทีเดียว และบทลงโทษที่เขาได้รับก็คือ 33 ปี 4 เดือน โห ฟังไม่ผิดครับ เป็นช่วงเวลาที่ยาวนานมากๆ ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นเลยนะคะว่าศาลมองว่าความผิดของเขาเนี่ยมันร้ายแรงขนาดไหน พอต้องเผชิญกับโทษจำคุกที่เรียกว่าแทบจะตลอดชีวิตแบบนี้ ความหวังเดียวที่เหลืออยู่ของเขาก็คือการขอพระราชทานอภัยโทษนั่นแหละครับ แต่ความหวังนั้นก็พังทลายลง คำร้องของเขาถูกปฏิเสธ และจุดนี้เองครับที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ทางกฎหมายครั้งสำคัญ ที่ลากยาวไปจนถึงศาลสูงสุดของประเทศ ทีนี้พอโดนปฏิเสธ คุณวิรุณก็ไม่ได้ยอมแพ้นะครับ เขาสู้ต่อด้วยข้อโต้แย้งทางกฎหมายที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมาก เขาบอกว่าทุกคนกำลังเข้าใจบทบาทของเขาผิดไป หัวใจสำคัญของข้อต่อสู้ของเขาก็คือประโยคนี้เลยครับ เขาอ้างว่า ผมเป็นแค่ผู้สนับสนุนนะ ไม่ใช่ตัวการหลัก ซึ่งในโลกของกฎหมาย สองคำนี้มันมีความหมายที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ เอ๊ะ แล้วไอ้คำว่าตัวการหลักกับผู้สนับสนุนนี่มันต่างกันยังไง อ่ะ อธิบายง่าย ๆ แบบนี้นะครับ ตัวการหลักก็คือคนที่เป็นคนลงมือทำผิดเรื่องนั้นๆ ด้วยตัวเองเลย ส่วนผู้สนับสนุนคือคนที่อาจจะแค่ช่วยอำนวยความสะดวก หรือให้ความช่วยเหลือ แต่ไม่ได้เป็นคนลงมือเองโดยตรง ซึ่งคุณวิรุณก็ยืนยันว่าเขาคือคนกลุ่มหลังนี่แหละ และนี่คือเหตุผลที่เขาเชื่อว่าตัวเองควรจะได้รับโอกาสในการอภัยโทษ พอมีข้อโต้แย้งแบบนี้ขึ้นมาศาลจะตัดสินจากความรู้สึกไม่ได้นะครับ ต้องกลับไปดูที่ตัวบทกฎหมายกันแบบเป๊ะๆเลย ซึ่งในเคสนี้เนี่ยมีกฎหมายสำคัญอยู่ 2 ฉบับที่ต้องเอามาพิจารณา ฉบับแรกก็คือพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษ ปี 2547 ครับ กฎหมายฉบับนี้ก็คือการเปิดโอกาสให้นักโทษได้รับความเมตตานั่นเอง แต่ว่ามันมีดอกจันตัวโตๆอยู่ครับว่า กฎหมายนี้จะยกเว้นไม่ครอบคลุมนักโทษในคดีร้ายแรงบางประเภท
และกฎหมายฉบับที่ 2 ก็คือพรบยาเสพติดให้โทษ ซึ่งเป็นกฎหมายที่คุณวิรุณถูกตัดสินว่ามีความผิด และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย เพราะว่าความผิดฐานมีเมทแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายเนี่ย มันถูกระบุเอาไว้ชัดเจนในกฎหมายอภัยโทษเลยค่ะ ว่าเป็นหนึ่งในข้อยกเว้นที่จะไม่ได้รับความเมตตา
เอาละครับ มาถึงช่วงที่เข้มข้นที่สุดแล้ว เมื่อข้อเท็จจริงกับข้อกฎหมายมาเจอกันแบบนี้ศาลสูงสุดท่านได้วิเคราะห์ และให้เหตุผลในเรื่องนี้ไว้อย่างไร เรามาดูกันทีละสเต็ปเลยครับ คำถามใหญ่ที่ศาลต้องหาคำตอบให้ได้ก็คือสำหรับคดีที่ถูกกฎหมายระบุว่ายกเว้นไม่ให้อภัยโทษเนี่ย กฎหมายสนใจบทบาทของคนทำผิดด้วยหรือเปล่า หรือพูดง่าย ๆ ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นตัวการหรือเป็นแค่ผู้สนับสนุน จะถูกนับรวมไปเหมือนกันหมดเลยหรือไม่
กระบวนการคิดของศาลนี้เป็นระบบและมีตรรกะมากๆครับ สเต็ปแรกเลยศาลก็ระบุให้ชัดก่อนว่าคดีนี้คือคดียาเสพติดที่อยู่ในข่ายยกเว้นการอภัยโทษ ชัดเจนนะ สเต็ปที่ 2ศาลยอมรับข้อเท็จจริงว่าบทบาทของคุณวิรุณคือผู้สนับสนุน แต่ในสเต็ปที่ 3 ซึ่งเป็นจุดที่พีคที่สุดศาลให้เหตุผลว่าการเป็นผู้สนับสนุนเนี่ยมันไม่สามารถแยกออกจากการกระทำผิดหลักได้ มันคือส่วนหนึ่งของกันและกัน ดังนั้นในสเต็ปสุดท้ายศาลจึงสรุปว่า เมื่อตัวการกระทำความผิดถูกยกเว้น ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับการกระทำนั้น ไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทไหนก็ตาม ก็ต้องถูกยกเว้นไปด้วยกันทั้งหมด
และเมื่อศาลได้วิเคราะห์อย่างรอบด้านแล้ว ผลลัพธ์สุดท้ายที่ออกมาคืออะไร และคำตัดสินนี้จะส่งผลกระทบอะไรต่อไปในอนาคตบ้าง คำตัดสินสุดท้ายของศาลฎีกาในคดีนี้ก็คือ ยกฟ้องครับ ซึ่งก็หมายความว่าคำร้องของคุณวิรุณถูกปฏิเสธ และคำสั่งเดิมที่ไม่ให้มีการอภัยโทษนั้น ถูกต้องตามกฎหมายทุกประการแล้ว หลักการที่ศาลยึดถือเนี่ยสรุปให้เข้าใจง่ายที่สุดก็คือประโยคนี้เลยครับศาลมองว่าเมื่อกฎหมายระบุว่าความผิดฐานนี้ไม่เข้าข่ายการอภัยโทษ มันก็หมายถึงตัวการกระทำนั้นทั้งหมด ไม่ว่าใครจะมีส่วนเกี่ยวข้องในฐานะอะไรก็ตาม การเป็นผู้สนับสนุนก็คือส่วนหนึ่งของภาพรวมความผิดนั้น แยกออกจากกันไม่ได้
คำตัดสินนี้ได้วางบรรทัดฐานที่สำคัญมาก ๆ เอาไว้ 3 ข้อเลยครับ 1 คือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ประเภทของความผิด ไม่ใช่บทบาทของคนทำผิด 2 คือสำหรับคดีร้ายแรงที่ถูกยกเว้นเอาไว้แล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวการหลักหรือผู้สนับสนุน ก็ไม่มีความแตกต่างกันอีกต่อไป และ 3 นี่จะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ที่ศาลอื่น ๆ จะต้องยึดถือในการพิจารณาคดีที่คล้ายกันนี้ในอนาคต
สุดท้ายนี้ คดีของคุณวิรุณก็ได้ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้ให้พวกเราเหมือนกันนะครับว่า ในกระบวนการยุติธรรมที่ต้องชั่งน้ำหนักระหว่างความถูกต้องตามตัวบทกฎหมาย กับความเมตตาปราณีเนี่ย เส้นแบ่งที่เหมาะสมของสองสิ่งนี้ มันควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่